สวัสดีพี่น้อง แม่น้อยกลับมาจากออกไปธุระกับพ่อใหญ่ ไปเยี่ยมญาติกันมา ไปเยี่ยมน้อง น้องไผ่ลงมาแต่โรงพยาบาล แล้วก็ไปแวะบ้านลูกชายมา ก็เลยอยากจะมาโชว์ชุดสวยๆ สักนิดหน่อยเนาะ ก็สวยอยู่นะ เห็นเอวบ่คะ เอวก็ได้แล้วเนาะ มีทรวดทรงองค์เอว บ่น่าเชื่อว่า 89 กิโล สิได้ชุดงามๆ กับเขานะคะ ตอนนี้ก็รีดชุดสวยๆ ไว้เยอะเลย เมื่อก่อนไม่ค่อยได้รีดใส่นะคะ เตรียมชุดสวยๆ ไว้ อีกบ่ถึงอาทิตย์ค่ะ อีก 5 วัน อีก 5 วันก็จะครบ 6 เดือนที่ลดน้ำหนัก ไม่ออกกำลังกายนะคะ ไม่ได้กินยาลดความอ้วนนะคะ ก็จะได้รู้กันแล้วว่าผลสุดท้ายตอนนี้เหลืออยู่กี่โล เดือนที่แล้ว 5 เดือนเนาะ ครบ 5 เดือน 71 กิโลจาก 89 มาเบิ่งว่าเดือนที่ 6 สิลดจาก 71 เหลือเท่าใด แต่ว่าแม่น้อยสิบอกเลย ใหม่ๆ นี่ลง เดือนแรกลงแบบตกใจเลย เดือนที่ 2 ก็ยังลงแบบชิวๆ เดือนที่ 3 เริ่มอืด เดือนที่ 4 เริ่มอืด เดือนที่ 5 เริ่มช้าลงนะคะ เดือนที่ 6 แฮ่งช้า แต่ก็ใช้วิถีชีวิตกินอาหารแบบเก่า แบบที่เริ่มต้น กินอาหารสุขภาพ เปลี่ยนแนวการกินนะคะ แต่มันลงยากแน่ แต่ก็ลง ทีแรกบ่กำลังใจเลย มันคือนานลงแท้ มันคือลงยากแท้นะคะ ลงยากจริงๆ พอหลังๆ แฮ่งลงยากเนาะ มันแบบ มันฮู้ตัวแล้ววันสิตาย มันก็ปรับร่างกายตัวเองเนาะ มันบ่ยอมลง แต่ก็ถือว่าลงมาอีกหลายเติบอยู่ เพราะว่าชุดนี้นะ ชุดใส่พวกนี้แม่น้อยซื้อเผื่อไว้ แม่น้อยซื้อตั้งแต่แม่น้อยลดน้ำหนักได้ 4 เดือน ตั้งแต่ยัง 75 76 อยู่นะคะ กะว่ากูต้องลงต่ำกว่า 7 มันต้องใส่ได้ใส่นี่ แล้วก็มันมีอีกหลายที่แม่น้อยซื้อไว้ ซื้อไว้สำหรับเดือนที่ 7 เดือนที่ 8 มันจะน้อยลงไปเรื่อยๆ แม่นบ่ ก็เลยซื้อไว้นะคะ นี่ค่ะ เป็นชุดใส่อยู่กับบ้านง่ายๆ ตัวถูกๆ เห็นว่ามันเป็นตาใส่ง่ายก็เลยเอาสามตัวสามสี เริ่มซื้อเสื้อผ้าให้มันน้อยกว่าเจ้าของไว้นะคะ แบบตอนนั้น 70 กว่าก็สิซื้อน้ำหนัก อันซื้อเสื้อผ้าแบบประมาณน้อยลงน้อยลง บางตัวก็ใหญ่แน่เนาะ บางตัวก็น้อยลงนะคะ เพราะว่าแต่ส่วนมากจะเป็นตัวน้อยนี่หลายกว่าตัวใหญ่ค่ะ แม่น้อยซื้อรุ่นใหม่นี่นะคะ ยังมีชุดเดรส ชุดจ้ำ ตัวน้อยๆอีกหลาย เฮาสิต้องซื้อให้มันน้อยลง น้อยลง ชุดที่ใส่เล่นอยู่กับบ้านก็จะเอาแบบใส่สบาย ชุดที่ใส่ออกไปข้างนอก เฮาก็จะเอาให้แบบว่าให้เห็นว่าอันส่วนทรงองค์เอวจักหน่อย แม่น้อยซื้อชุดเดรสมา โอ้ ชุดจ้ำมา ชุดจ้ำชุดนี้หนัก 2 กิโลกว่าค่ะ มันจะเป็นชุดจ้ำแบบ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นชุดจ้ำแบบเหมือนสเตย์นะคะ ผ้าสเตย์ ผ้ารัดนะคะ อันนี้ซื้อแต่น้ำหนัก 70 ตั้งแต่ลดน้ำหนักได้ 2-3 เดือนแรก เอามาบีบเจ้าของ เอามากดดันเจ้าของ ฉันก็ต้องใส่ให้ได้ ใส่เข้าไปแล้วมันจะรัดรูปมากพี่น้อง ถามว่าตอนนี้ใส่ได้ยัง ใส่ได้แล้ว แต่เวลานั่งมันจะแน่นแน่จักหน่อย แต่จะซื้อมาแบบว่า กดดันตัวเองไง ผ้าดีๆ มันเป็นผ้าแบบคล้ายๆ เขาเอิ้นหยังวะ คล้ายๆสเตย์นะคะ ผ้าหนาๆยืดๆ แล้วเป็นคล้ายๆพวกสเตย์ ที่เขาไปเฮ็ดสเตย์ พวกชุดรัดรูปอะค่ะ แต่ยังมีอยู่ในห้องพ่อใหญ่อีกเพียบ มันลดยากก็จริง แต่ว่ากำลังใจของแม่น้อยที่บ่ท้อบ่ถอยก็คือซื้อเสื้อผ้าให้มันน้อยลง และก็บีบเจ้าของให้มีพลังในการสู้ เพื่อที่จะใส่นะคะเนาะ นี่แหละคือความสุข เหลือรออีก 5 วันเรามาต่อคลิปกันว่าแม่น้อยจะผอมลงเท่าไหร่